การใช้ระบบสารสนเทศทางทะเบียน และวัดผลนักศึกษานะครับสำหรับในหัวข้อนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่านักศึกษาจะต้องเข้าใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ ความสามารถของมันมีระดับไหนบ้างนะครับ เรามาทำความรู้จักกันเลยนะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งานนะครับ ก็จะ เข้าตาม ภาพที่เห็นเลยนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะพิมพ์นะครับ ข้อความดังภาพหรือสแกน QR code ก็ได้หรือนะครับเข้าที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เลือกที่ระบบ สารสนเทศสำหรับนักศึกษานะครับ หรือเข้าที่เว็บสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนที่เมนูในเรื่องของบริการวิชาการนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ระบบสารสนเทศให้นักศึกษาคลิกเข้าไป ใช้งานกันนะครับ ในส่วนของระบบทะเบียนและวัดผลนักศึกษานะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เราจะต้องล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ โดยที่เราจะต้องใช้ user นะครับ ก็คือรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งให้ก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับ สำหรับในส่วนของ อีกแบบหนึ่งครับ ที่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าล็อกอินเข้าใช้งาน ก็สามารถที่จะ เข้าใช้งานได้เลยก็คือ 3 ส่วนนี้ก็นะครับ ก็คือในเรื่องของตารางการใช้ห้องนะครับ ข้อมูลรายวิชาที่เปิดสอนนะครับ ตารางการสอนของอาจารย์ผู้สอนนะครับ เราไปดูกันนะครับ แต่ละหัวข้อ ตารางการใช้ห้องนะครับ เมนูตารางการใช้ห้องจะเป็นเมนูในการสืบค้นห้องเรียนต่างๆนะครับ ในแต่ละปีการศึกษานะครับที่เรา ใช้มีการเรียนการสอนนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเลือกปีแล้วก็ภาคการศึกษานะครับ จากนั้นด้านซ้ายนะครับ เราก็เลือกห้องเรียนนะครับ ที่ต้องการ ค้นหานะครับ เมื่อเราคลิกเลือกแล้วนะครับ จะปรากฏรายละเอียดขึ้นมาตามช่วงเวลาต่างๆ เราก็สามารถที่จะ นำเมาส์ไปชี้นะครับ ที่แท็บสีต่างๆ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นมาว่าห้องนี้นะครับ เป็น ใช้สอนวิชาอะไรนะครับ กลุ่ม ผู้เรียนกลุ่มไหนนะครับ อาจารย์อะไรเป็นผู้สอนประมาณนี้นะครับ ข้อมูลรายวิชาที่เปิดสอนนะครับ ในส่วนของเมนูนี้นะครับ จะแสดงรายละเอียดวิชาต่างๆนะครับ ในการ ใช้สำหรับการเรียนการสอน ในภาคการศึกษานั้นๆนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ ตามขั้นตอนที่เห็นดังภาพนะครับ ก็คือเลือกปีการศึกษา ภาคการศึกษานะครับ แล้วก็เลือกระดับการศึกษา แล้วก็ประเภทการศึกษาให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หรือถ้าเราต้องการค้นหานะครับ วิชาเฉพาะก็สามารถจะเลือกคีย์รหัสวิชา แล้วก็คลิกที่ปุ่มค้นหารายละเอียดนะครับ ก็จะปรากฏรายวิชานั้นๆขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงบัตทอน3จุด ดังภาพนะขึ้นมาก็จะมีรายละเอียดแสดงต่างๆนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ตารางการสอนของอาจารย์นะครับ เมนูนี้นะครับจะเป็น เมนูแสดงนะครับ ข้อมูลนะครับของอาจารย์ผู้สอนนะครับ ว่าอาจารย์ท่านแต่ละท่านนะครับ สอนที่ไหนนะ ที่ห้องไหนนะครับ สอนโรงเรียนไหนนะครับ วันเวลาไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนได้เลยเราคลิกเลือกปีการศึกษาแล้วก็ภาคการศึกษานะครับ จากนั้นก็เลือก คณะแล้วก็กลุ่มอาจารย์ที่สังกัดนะครับ แล้วก็จะปรากฏรายชื่ออาจารย์ขึ้นมาด้านซ้ายนะครับ เราก็คลิกแท็บที่ชื่ออาจารย์นะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะปรากฏนะครับ ดังหัวข้อที่ 4 นะครับ จะมีแท็บขึ้นมาว่าอาจารย์เนี้ยสอนอยู่ ช่วงไหน วันไหนเวลาไหนนะครับ แล้วก็ห้องไหนขึ้นมาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ ไปหาอาจารย์ได้ถูกต้องนะครับ ในกรณีต้องการติดต่ออาจารย์นะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งานอีกประเภทหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้นะครับ รหัสนักศึกษาแล้วก็ password นะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งานระบบนะครับ ก็จะ เราจะต้องกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือรหัสนักศึกษาแล้วก็รหัสผ่านก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ดังรายละเอียดนะครับที่แจ้งนะครับ จากนั้นเราก็คลิก เมนูนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mobile นะครับคือหรือมือถือหรือพวกแท็บเล็ตต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ เราก็จะ ปรากฏข้อมูลดังภาพนะครับ แต่ละส่วนขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งสังเกตที่นักศึกษาจะต้อง ดำเนินการนะคือตรวจสอบข้อมูลของนักศึกษาเองว่าถูกต้องไหมนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของเราจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเป็นเราใช้งานเองนะครับ แต่บางทีเรามาใช้งานในส่วนของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน หรือแม้จุดบริการต่างๆนะครับ ตรงนี้จะ มีปัญหาก็คือบางทีเพื่อนเราไม่ได้ล็อกเอาท์หรือออกจากระบบนะครับ ข้อมูลต่างๆมันจะไม่ถูกต้องนะมันอาจจะ ค้างอยู่นะครับ อาจจะเป็นชื่อคนอื่นตรงนี้ต้องย้ำนะครับว่านักศึกษาตรวจสอบข้อมูลด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของเมนูหลักๆ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ 5 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ การลงทะเบียนนะครับ แผนการเรียน แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็การออกจากระบบนะครับ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับ จะเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ในเรื่องของแบบคำร้องต่างๆนะครับ ก็อาทิ การเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลหรือคำนำหน้านะครับ แบบคำร้อง การ ยื่นขอสำเร็จการศึกษา หรือแม้กระทั่งนะครับ ในเรื่องของการพิมพ์บัตรลงทะเบียนนะครับ หรือใบแจ้งหนี้ของนักศึกษาเองนะครับ ในส่วนของเมนูแรกนะครับ ก็คือข้อมูล เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้จะมีรายละเอียดของนักศึกษานะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ โดยแบ่งเป็นแท็บต่างๆ ดังแสดงที่ภาพนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการศึกษา การเข้าการศึกษานะครับ ประวัติส่วนตัว แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นักศึกษา จะต้องมาแก้ไขข้อมูลนะครับ หรือกรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ เพราะตรงนี้จะมีประโยชน์กับนักศึกษาเอง อย่างเช่นในเรื่องของ เบอร์โทรศัพท์นะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่ต้องการติดต่อก็สามารถที่จะเข้ามา สืบค้นข้อมูลของนักศึกษาได้เพื่อต้องการติดต่อนักศึกษาตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้มาดำเนินการต่างๆ ในเรื่องของวิชาการต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ สืบค้นข้อมูลนะครับ ตรงนี้ต้องควรที่จะแจ้งไว้กรณีมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ต่อไปเมนูที่2นะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ในการลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนก็คือในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ เมนูในเรื่องของใบแจ้งหนี้แล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนนี้นะครับ กรณีถ้านักศึกษา ลงทะเบียนแล้วก็จะมีรายวิชาปรากฏในแท็บทางด้านขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของใบแจ้งหนี้เนี่ยแต่ละเทอมเนี่ย จะมีการ ตั้งหนี้นะครับ เพื่อให้นักศึกษานะครับ มาชำระเงินในส่วนของค่าลงทะเบียนเรียนนะครับ ตรงนี้ เมื่อนักศึกษาชำระเงินแล้วนะครับ นักศึกษาสามารถที่จะมาตรวจสอบในเรื่องของใบเสร็จรับเงินได้ว่า เราได้จ่ายเงินไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนกรณีถ้าเกิดว่า ใบเสร็จหายนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้อ้างอิงได้ว่าเราได้ชำระเงินแล้วนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของแผนการเรียนนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันก็จะมีในเรื่องของตารางเรียนนะครับ ตารางสอบนะครับ การทดสอบผลการเรียนไม่ว่าจะเป็นรายเทอมหรือว่าแบบทั้งหมดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ตรวจสอบผลการเรียนครบหลักสูตรนะครับ หรืออีกครั้งแม้กระทั่งในเรื่องของเราต้องการคำนวณนะครับ ผลการเรียนล่วงหน้า ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้โดยที่เข้ามาที่เมนูนี้นะครับ รายละเอียดก็จะดังภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ ตารางเรียนแล้วก็ตารางสอบนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของผลการเรียนรายเทอมนะครับ แล้วก็แบบผลการเรียนรวมนะครับ ในส่วนของผลการเรียนรายเทอมเนี่ยเราสามารถเลือกดูแต่ละเทอมได้ แต่ถ้าเป็นผลการเรียนรวมเนี่ยจะแสดงทั้งหมดเลยนะครับ แต่ที่เข้าจนถึงปัจจุบันนะครับ ที่มีเกรดนะครับตรงนี้ ในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ละหลักสูตรจะไม่เหมือนกันนะครับนักศึกษาสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ว่า แต่ละหลักสูตรเนี่ยเราเรียนกี่หน่วยกิตนะอะไรต่างๆ แล้วก็แต่ละโครงสร้างเราต้องเรียนรายวิชาไหนบ้างให้ครบนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างในเรื่องของการเรียน การประเมินผลการเรียนล่วงหน้านะครับ ก็จะแสดงดังภาพเราสามารถที่จะ ลองเลือกดูว่าเราถ้าเกิดว่าเราได้เกรดแบบนี้นะครับ เราจะผลการเรียนเราจะเป็นยังไงนะครับ เราสามารถที่จะประเมินตัวเองได้เพื่อที่จะ วางแผนนะครับ ในเรื่องของการเรียนต่อว่าเราต้องการที่จะ เอาเกรด อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการวางแผนเนาะ ในส่วนของเมนูทางด้านซ้ายนะครับ จะมีในส่วนของเมนู ใบแจ้งการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้นักศึกษา สามารถที่จะเข้ามาพิมพ์บัตรลงทะเบียนของเราได้นะครับ เพื่อจะ นำเอกสารตัวนี้ไปชำระเงินตามจุดต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ เราสามารถดำเนินการได้แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาปีแรกนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้เมนูตรงนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่อาจจะดำเนินการให้นะครับ แต่พอเทอมที่2นะครับ ตรงนี้นะครับนักศึกษาจะต้องมาดำเนินการเองนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพิมพ์นะครับ ในส่วนของใบแจ้งหนี้ของเราเพื่อจะไปชำระเงินนะครับ แม้ กระนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เราจะต้องดำเนินการนะครับ ตามปฏิทินวิชาการนะครับ เขาจะมีระยะเวลาในการ แจ้งนะครับ ว่าจะต้องพิมพ์บัตรลงทะเบียนช่วงเวลาไหนนะครับ ตรงนี้ เมนูแบบคำร้องขอเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับ หรือคำนำหน้านะครับสำหรับเมนูนี้ให้นักศึกษาเข้ามากรอกรายละเอียดนะครับ จากนั้นก็ พิมพ์แบบคำร้องนะครับ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ พร้อมแนบเอกสารนะครับ ที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เมนูแบบคำร้องขอสำเร็จการศึกษานะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ จะเป็นเมนูสำหรับ นักศึกษาที่จะต้องยื่นนะครับในส่วนของก่อนภาคการศึกษาสุดท้ายนะครับ จะต้องมายื่น ขอสำเร็จการศึกษานะครับ โดยกรอกข้อมูลแล้วก็พิมพ์เอกสาร แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนพร้อมเอกสารแนบนะครับ ในรายละเอียดของแบบฟอร์มจะมีแจ้งนะครับ ให้นักศึกษามายื่นที่สำนักเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับผม ในส่วนของเมนูเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เมนูออกจากระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ มีไว้ให้สำหรับนักศึกษานะครับ เปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะครับ ซึ่ง รหัสเบื้องต้นเราได้แจ้งไว้ให้เหมือนกันทั้งหมดนะครับคราวนี้ถ้านักศึกษาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงก็สามารถมาดำเนินการได้ที่เมนูที่ 4 นะครับ การเปลี่ยนแปลงรหัสผ่าน นะครับ ตรงนี้นักศึกษาเปลี่ยนแล้วก็ต้องจำให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการลืมนะครับ ก็เข้ามาแจ้งที่เคาน์เตอร์สำนักเสริมวิชาการและงานทะเบียน หรือแจ้งที่ผ่านช่องทางแฟนเพจของสำนักเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับ และสำคัญนะครับ หลังจากใช้งานและเสร็จแล้วทุกครั้งนะครับ ให้ออกจากระบบนะครับ เผื่อว่าเราไปใช้เครื่องส่วนรวมนะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลค้างอยู่ในระบบนะครับ คนอื่นเข้ามาก็จะ อาจจะไม่หวังดีต่อเรานะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งต้องออกจากระบบนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อก็จะปรากฏตามภาพนะครับ ให้นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาทักนะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ เข้ามาคุยได้ หรือแจ้งปัญหาต่างๆ กับเจ้าหน้าที่ได้ผ่านช่องทางแฟนเพจได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์โทรแจ้งด้านบนนะครับผม ขอบคุณครับ